โปรแกรมบอลวันนี้ประจำวันที่ 16 กันยายน 2568 นะครับและขอแสดงความยินดีสำหรับสมาชิกที่ทายกิจกรรมถูกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันด้วยนะครับสำหรับผู้ที่ทายถูกนะครับสามารถทักบ้านเขียวแจ้งรับของรางวัลกันได้เลยนะครับและสำหรับใครที่รับชมคลิปนี้นะครับอยากร่วมกิจกรรมนะครับสามารถทักบ้านเขียวนะครับเพียงแอดไลน์ @st11 เท่านั้นนะครับรายละเอียดตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้นะครับโอเคครับวันนี้มีโปรแกรมมาฝากกัน 8 คู่นะครับมาดูคู่แรกนะครับในศึกฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกนะครับอย่างคู่แอตเลติกบิลเบานะครับพบกับอาร์เซนอลนะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลา 5:45 นะครับและคู่นี้จะเป็นคู่ VIP นะครับสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมหรือทัศนะได้ที่บ้านเขียวนะครับและจะเป็นคู่ที่ให้ถ่ายกิจกรรมนะครับใครที่สนใจอยากร่วมกิจกรรมนะครับสามารถทักบ้านเขียวนะครับเพียงแอดไลน์ @st11 เท่านั้นนะครับต่อไปนะครับมาดูคู่ที่2นะครับยูเว่นะครับพบกับดอร์ทมุนด์นะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลา 2:00 นนะครับและคู่ที่3นะครับสเปอร์นะครับพบกับบิยาเรอัลนะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลา 2:00 นนะครับ และคู่ที่4นะครับเรอัลมาดริดนะครับพบกับมาร์เซย์นะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลา 2:00 นเช่นเดียวกันนะครับและคู่ที่5นะครับเบนฟิก้านะครับพบกับคาราบักนะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลา 2:00 นนะครับต่อไปนะครับเรามาดูในศึกฟุตบอลคาราบาวคัพอังกฤษนะครับอย่างคู่เบรนท์ฟอร์ดนะครับพบกับแอสตันวิลล่านะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลา 2:00 นนะครับและคู่ที่2นะครับคริสตัลพาเลซนะครับพบกับมิลวอลนะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลา 2:00 นเช่นเดียวกันนะครับต่อไปนะครับมาดูในศึกฟุตบอลอเมริกาเมเจอร์ลีกนะครับอย่างคู่อินเตอร์ไมอามี่นะครับพบกับซีแอตเทิลซาวเดอร์นะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลา 6:30 นนะครับและสำหรับใครนะครับที่อยากรับชมการวิเคราะห์เพิ่มเติมนะครับสามารถดูได้ที่เพลย์ลิสต์หน้าช่องนะครับส่วนใครที่อยากได้ที่เด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปและตัวเน้นติดดาวนะครับหรือใครที่ยังไม่เคยเข้าร่วมกลุ่มกับเรานะครับสามารถแอดไลน์ได้ที่ @st11 นะครับหรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับและนั่นคือตัวเน้นที่ผมจัดให้ในกลุ่มทุกวันนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ